ว้าว ว้าว
พอแล้ว เอามาเทียบหน่อยแล้ว
ชาวบ้านชาวบ้านนี่ชาวบ้าน
มันห้าวกำลังครับ
สวัสดีครับ
อายเขาครับพี่
ชาวบ้านพวกเราเหล่าชาวบ้าน เข้าฉากนะครับ
เขา ต้องไปภาคใต้
ไปเรื่อย
อยู่ภาคใต้ฮะ